กิน ปิ้งไก่กับปิ้งตับกับนี่เนี่ย เราอะนะ ลุงแกบอกว่า วันนี้เมื่อวานนี้ลุงแกมาเนาะ มางานศพลูกน้องแกเนาะ แกบอกว่าลุงซื้อปลาสลิดไว้นะ ไว้ในตู้เย็นนะ ถ้าหิวก็ทอดกินเด้อ นั่น เราก็ไม่ได้ซื้อกับข้าวเลย เราก็รอกินปลาเลย เราไม่ได้ดู เราไม่ได้ดู พอเปิดไปปุ๊บ ปลาสลิดตัวเล็กอะ ตัวหนึ่ง ก็เลยซื้อนี้มากิน กับน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกนี่เป็น เรียกว่าน้ำพริกดำ มีเป็น น่าจะเป็นน้ำพริกประจำท้องถิ่นแต่ละพื้นที่อะเนาะ มีลุงที่รู้จักกันเขาเสียนะ